สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้วก็อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูแล้วนะคะ โดยจังหวัดปัตตานีค่ะเร่งฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำลด ขณะที่ทีมแพทย์เคลื่อนที่ออกให้บริการตรวจสุขภาพกับประชาชน ส่วนที่จังหวัดยะลาค่ะหลายโรงเรียนก็กลับมาเปิดการเรียนการสอนตามปกติแล้วค่ะ หลายโรงเรียนในจังหวัดยะลาที่ต้องปิดการเรียนการสอนนานกว่า 2 สัปดาห์หลังถูกน้ำท่วมหนักนะคะ ขณะนี้สามารถเปิดเรียนได้ตามปกติแล้ว และเมื่อวานนี้ค่ะนายอดุลพรหมแสงผู้อำนวยการเขตพื้นที่การประถมศึกษาเขต1ยะลา ลงพื้นที่โรงเรียนบ้านบาโดตำบลยุโปอำเภอเมืองเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับครูและนักเรียน ซึ่งโรงเรียนนี้ถูกน้ำท่วมหนักที่สุดทำให้ต้องหยุดการเรียนการสอนนานกว่าโรงเรียนอื่นๆค่ะจากการสำรวจเบื้องต้นพบว่ามีโรงเรียนถูกน้ำท่วม 27 แห่ง นอกจากนี้ยังพบปัญหานักเรียนขาดน้ำดื่มสะอาด ซึ่งทางผู้บริหารจะเร่งแก้ไขโดยด่วน ส่วนที่จังหวัดปัตตานี นายวิรพงษ์แก้วสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดนำคณะลงพื้นที่หมู่บ้านบาราเหาะ หมู่บ้านตาลุโบะ และหมู่บ้านปะกาฮารังอำเภอเมือง ซึ่งทั้ง 3 หมู่บ้านเป็นพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมขังซ้ำซาก เนื่องจากมีสภาพเป็นแอ่งกระทะ ส่งผลให้น้ำเกิดเน่าเสียแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็น พร้อมกันนี้ค่ะยังนำถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มไปมอบให้กับประชาชน พร้อมกับส่งทีมแพทย์เคลื่อนที่เข้าไปให้บริการด้วย ด้านพันเอกชินการรัตนทิติยะนะคะขออภัยค่ะ รัตนทิติ รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีนำกำลังทหารพร้อมชาวบ้านช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่น้ำท่วม หมู่ที่ 7 บ้านตาลุโบะพร้อมกับเทน้ำ EM เพื่อปรับสภาพน้ำแล้วก็ลดกลิ่นเหม็นเน่า นอกจากนี้หน่วยเฉพาะกิจปัตตานี 23 ยังจัดทีมแพทย์เคลื่อนที่ออกให้บริการตรวจสุขภาพแล้วก็แจกจ่ายยาให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยด้วยค่ะ